สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาที่มาริบายา Natural Hot Spring Resort กันค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาแช่น้ำร้อนที่บันดุงที่อินโดนีเซียกันนะคะทุกคน นี่เลยจะเป็นทางเข้านะคะของมาริบายาที่บันดุงนะคะ เรานั่งรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตามาถึงที่บันดุงนะคะทุกคน ตอนนี้ที่อินโดนีเซียเขาจากที่จาการ์ตาเขาจะมีรถไฟความเร็วสูงนะ ตั้งจากจาการ์ตามาถึงบันดุงเลยค่ะทุกคน รถไฟความเร็วสูงเขาบอกว่าดีมากทุกคน และบอกว่าเร็วมากแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ก็เดินทางจากจาการ์ตามาถึงที่บันดุง ถ้าเกิดนั่งรถ เอ่อขับรถหรือว่านั่งรถมาก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะทุกคนจากจาการ์ตามาที่บันดุง แต่ว่าอันนี้เราใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาถึงที่บันดุงกันแล้วค่ะทุกคน นี่เลยและที่เรามาถึงเราก็จะมาแวะเที่ยวที่นี่ค่ะมาริบายารีเอ่อ Hot Spring นะคะจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะทุกคนของที่นี่เลยค่ะ นี่เราเดินเข้ามานะคะทุกคนบรรยากาศระหว่างทางที่เราจะเดินเข้าไปที่บ่อน้ำพุร้อนนะคะทุกคนก็จะมีนี่เลยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคนเขาบอกว่าต้นไม้ลำธารแล้วก็น้ำตกนะทุกคนสวยมากเห็นแล้วสดชื่นมากเลยค่ะทุกคนเหมาะแก่การมานั่งแคมปิ้งนะนี่เขาก็จะมีที่นั่งแคมปิ้งนั่งพักผ่อนให้นะทุกคน
ว้าวน้ำตก
ระหว่างทางที่จะไปแช่น้ำพุร้อน ใครที่ไม่อยากมาแช่น้ำพุร้อนก็สามารถมานั่งแคมปิ้งได้นะทุกคน หรือว่ามานั่งพักผ่อนได้นะคะทุกคน บรรยากาศเขาคือแบบดีมากเลยอะทุกคนดูสิเนี่ยมุมถ่ายรูปคือสวยๆเยอะมากทุกคนนี่ใช้เวลาเดินทางจากทางเข้ามาถึงที่บ่อน้ำพุร้อนจะใช้เวลาประมาณแค่ห้านาทีเองนะทุกคนเดินเข้ามานี่ระหว่างทางก็จะเจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใครที่มาเที่ยวอินโดนีเซียนะ มาเที่ยวที่จาการ์ตาเอ่อคิดว่า อยากจะไปเที่ยวที่แหล่งที่ธรรมชาตินะทุกคน ลองมาแบบเปิดประสบการณ์นะคะทุกคน